ได้หยังแล้วล่ะผู้สาวมากิน
ปลา
ได้ปลาว่าซั่นละว่า
เฮ็ดการเฮ็ดไข่แล้วก็มาพี่
แม่ค้าทั้งนี้เฮ็ด อันนี้เรายังบ่ฮู้ว่าเห็ดไผว่าดอกเห็ดไข่เนี่ยจักสิเป็นเห็ดไผว่าเนาะ
ยังหายังหาผู้เจ้ามันอยู่
เนาะแม่ค้า ยังยังบ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดไผว่าดอกอันนี้นั่นนี่
มีข้อสงสัยอยู่ว่ามันเป็นเฮ็ดไข่เนาะ
เออ ผู้ใดปากขึ้นก็ว่าเห็ดไข่เพราะว่าผู้ใดซื้อกับของผู้นั้นล่ะเนาะแม่ค้าเนาะ
นี่ก็บ่จัก แม่น
ผู้จบมึงงามเลย
แม่นแล้ว
สิเมาให้เราซะเป็นหยังล่ะเจ้านั่น
บ่เฮาบ่มีเงินเจ้าก็ควรเมาให้เราเลยเจ้ามาแต่ตายจะเมาให้เราเลย
ผม ผมจักสิเมาไปเฮ็ดกินอยู่ไสอยู่งั้น
อ้าวนี่เจ้าไปตำแจ่วก็แซ่บเอาไปกินนั่นกับตำบักหุ่งหุ่งก็แซ่บ
ว่า เอาไปตำกินอยู่งั้นเจ้าได้บ่
อยู่เงินหาเฮาบ่มีเฮือน
ไม่ หาเปล่าแล้วคนผู้จบผู้งามบัดนี้บ่มีเงินตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเซโนอีกแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้เรามาถึงสามเหลี่ยมเซโน ภาพบรรยากาศนะครับ นี่คือเมืองเซโน ก็ที่อ้อมไปเวลาครับไปชมตลาดแลงนะครับเมืองเซโน เที่ยวเขานี้แล้วนะครับ ไกล บรรยากาศเมืองเซโนนะครับ นี่ก็จะเป็นตลาด ยามมื้อเช้านะครับตลาดสวย นี่สามเหลี่ยมเซโนนะครับ ไอ้เบิ่งบรรยากาศเมืองเซโนอีกนะครับ เดี๋ยวก็จะไปชมตลาดแลงนะครับคุณที่ทางพูนนะ ทางสี่แยกไปรักสามสิบห้า ตอนนี้ชมวิวบรรยากาศ เมืองเซโนยามมื้อแลง เดี๋ยวก็สิแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับ เติมน้ำมันเติมทางไว้ เติมเวลาปั๊มปตท อยู่ขวามือ อยู่ทางหน้าพุ่นละครับ นี่คือเมืองเซโนเป็นเมือง ที่ใหญ่พอสมควรนะครับอีกชื่อหนึ่งก็คือเมืองอุทุมพรนะครับ แต่ว่าคนหูจักดีในนามว่าเมืองเซโน แต่ก็แต่ว่ามีอีกชื่อหนึ่งก็คือ เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือเมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตนะครับ หรือว่าเมืองเซโนแขวงสะหวันนะเขต กับบรรยากาศยามมื้อแลง เมืองอุทุมพรหรือว่าเมืองเซโนนี่เป็นเมือง ที่เจริญเป็นเมืองที่ใหญ่นะครับในเขต แขวงสะหวันนะเขตนี่ก็มีเมืองนี่แหละครับ เจริญแล้วก็ใหญ่กว่าหมู่ แล้วก็เขาเติมน้ำมัน เอาต้องอัดน้ำมันให้เต็มที่นะครับนี่ครับผู้สาวเติมน้ำมัน
ใส่เท่าได้
เปิดแม่ผู้สาว มีมือเปิด ผู้สาว
เออลืมเอาไปหนานานๆใส่ <laughs> เนาะ
ปั๊ม ฮะ เอ๊ะ
นานนี้มันใส่ก็ได้
คือมาบอกกันแต่ที่แรก นี่ครับ
ใส่แล้ว
อยู่นี่จังได้ว่าสั้นเพิ่นว่า
ใส่เท่าไหร่
เอาเต็มถัง
ขอเติมเต็ม
เติมแต่น้ำมันบ่อยู่นี่
โดย
ผู้สาวบ่
หนู สาว
อ๋อสาวหยังนี่
สนาม
สาวนาง เติมแต่น้ำมันบ่ใจบ่เติมติ เบิ่งบรรยากาศนะครับเมืองเซโน ตอนนี้เฮามาฮอดสามแยกวงเวียน ถ้าตรงไปก็จะไปเซโปนนะครับไปชายแดนเวียดนาม เฮาก็สิเลี้ยวขวาไปทางนี้นะครับไปทางหลักสามสิบห้าไปทางเมืองจำพรนะครับ ก็สิมีตลาดแลงอยู่นี่นะครับอยู่ ใกล้ๆนี่แหละออกจากสามแยกไปประมาณ บ่ถึงโลครับ นี่ครับ ตลาดก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ ห่างจากสามแยกกับประมาณ บ่ถึงร้อยเมตร นี่ครับ ตลาดแลงเมืองเซโน แล้วก็สิเข้าไปรีวิวตลาดจะข้าวนะครับ เมื่อนี้เขาก็ได้มาฮอดเมืองเซโนนะครับ ก็สิพา เอฟ ซี เขามาชมเมืองตลาดแลงนะครับเมืองเซโน เริ่มแต่พ่อค้าน้อยๆไปละขายปลา ปลามาแต่ใส่ละอันพ่อค้าน้ำน้ำเซน้ำเซบ่ น้ำเอ่อน้ำโขงบ่ปลาน้ำของนี่ครับปลาตัวใหญ่ๆนี่ ขายโลละจักพันละพ่อค้า
โลละห้าสิบตัวนี้สามสิบห้า
ตอนนี้โลละเท่าไหร่ก็ โลละห้าสิบพัน นี่ครับปลาตัวใหญ่นี่โลละห้าสิบพันเด้อตัวหนึ่งประมาณสามโลเนาะ พ่อค้าน้อยนี่ อันนี้สามสิบห้าพันนี่ครับ มาได้ครับอยู่ตลาดอุทุมพรหรือว่าเมืองเซโนนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมพากลับไปชมเมืองข้างในนะครับ บรรยากาศเนี่ยทั้งที่แม่ค้าขายเขา ข้าวโพดต้ม <laughs> เราอมยิ้มอยู่ แม่ค้าทั้งนี้ขายอย่างน้อยคือมีแต่แนวเป็นตาแซ่บแต่เจ้านะ
เด้อมาเด้อ
ขายน้ำ
ซื้อขนมไข่เด้อ
ซื้อขนมไข่เด้อลูกสาวบ่
ไข่เด้อซื้อซอยลูกสาวเด้อนี่
ลูกสาวบ่นี่แม่ ลูกสาวผู้งามแท้ ซื้อน้องหยังนี่
แบะเอ็มแบะ
แปะ โอ้เราซื้อแปะเด้ออยู่ตลาดเมืองเซโน
แบะแอมแบะ
แอมแปะอ๋อแปะเอาติแปะ
แบะ
แอมแปะนี่สาวแปะ แปะแอดเลียดนะบ่ แต่เราบ่ได้แปะนะครับเด้อเราสมบูรณ์เนี่ย อ้าวให้ส่งให้มันเด้อสาวแปะ มาทางนี้มาเบิ่งบรรยากาศทางนี้นะครับ แม่ค้าเพิ่นขายอาหารทางการเกษตรคนผู้จบผู้งาม นี่ อ้าวนี่คือบรรยากาศ ธุรกิจทางการบินแล้วก็มีเด้อพี่ทั้งพี่ ขายเป็นโตบ่แม่ค้าหรือขายเป็นโล ขายเป็นโตเลยบ่ ตัวละจักแสนละไงจังซี่ ตัวละแสนห้านะครับ ตัวนี้แสนหนึ่งไก่แม่เนาะนี่เนาะ อืมไก่แม่อันนี้ของปลาแล้วก็มีเด้อแม่นอยู่บ่อย่านาง นี่มาได้ครับอยู่มุมนี่ <laughs> อ่ะ เดี๋ยว ชมบรรยากาศตลาด เมืองอุทุมพรนะครับก็คึกคักประมาณนี้แหละ นี่ครับ นี่คนผู้จบผู้งามผู้สาวขายผักเดินนะครับน้องหยังลืมซื้อล่ะ น้องติง ลิงอ๋อสาวลิงนะครับนี่ครับเราขายอยู่นี่เด้อซุมือบ่ยังมื้อเช้าเจ้าก็ไปพุ่นบ่ นี่ตลาดเช้าแล้วก็ไปเด้อตลาดแลงแล้วก็มานี้ บ่ว่าจะเป็นบักทั่ว บักน้ำแล้วก็มี พืชผักทางการเกษตรผักมีสี่ใบเนาะสาวติงเนาะสาวติงติงสาวติงนี่คนผู้จบผู้งามเด้ออยู่เมืองอุทุมพรนี่ครับมาได้นี่ อันนี้น้ำพลฟิวแล้วก็มีเด้อ น้ำยานางเรา สาวทางนี้แล้วก็ซื้อเนื้อหมู เอาซื้อบักพริกเนาะ ได้หยังแล้วล่ะผู้สาวเมื่อกิน
ปลา
ได้ปลาว่าซั่นละว่า โอ้ยแต่แซ่บแท้
สิน
ไม่เป็นหยังคือเงินหลายแท้ จับยกออกมาช่วยๆแท้ นี่เด้อทางนี้ แล้วขายบางบางบัวบวบเนาะแม่ค้าเนาะ เฮ็ดหูสร้างแล้วก็มีเด้อ ผมเป็นเฮ็ดหูนี่หูหนู นี่นะแม่ค้าทั้งพี่แล้วก็ได้เทิงล่ะ
เออได้เทิงได้ขายบุดีจักสิเฮ็ดได้ไร
เทิง แม่นขายดีโพดบ่จนได้เทิงอยู่บ่
บ่ขายบุดีเลยนี่จนว่านั่งเทิงขายเออ
นี่ เออ เราสินอนแล้วเราอยากหลับแล้วว่าซั่นเราได้เทิงแล้ว
มาซอยกันเด้อ
มาซอยกันแน่เด้อฟ้าวมาเด้อลูกค้าเอ้ย เอาเดี๋ยวจักหน่อยก็มาดอกลูกค้านั่นแม่ค้าเอ้ยใจเย็นๆอันนี้ก็ มักสมหม้อเล่าโอ้มักข้อเล่า มักข้อเล่า
โฆษณาในห้างเครื่องแกงหน่อไม้
โอ้จะใช้โฆษณาหางเครื่องแกงหน่อไม้เล่าบ่
แม่น
โอ้เนี่ยเรามีเราว่าโฆษณาให้แน่เราว่านี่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 
เออห้างเครื่องแกงหน่อไม้
หางเครื่องแกงหน่อไม้มีบักพริกพร้อมมีเห็ดหูสร้างหูหนูนี่ของปลาแล้วก็ยานางเป็นบ่
แม่น
เออผักกะแยงแกงใส่ปลาแซ่บ
โดย
เอาเอาให้โชคให้หมานเลยค่ะเออหารีวิวให้แล้วทั้งพี่แล้วก็ขายบักข้อบักใบบักกูด
มาบ่
เออ
บ่มาบ่
หยังละไม่ใหญ่ได้หยังละเมื่อ
แม่แล้ว
อ๋อ
บ่ได้ยินดอกนะ
บ่ได้ยินเด็กได้ มาเอา
น้ำต่างลึก
เราสั่งเลือก เอาให้ชมบรรยากาศนะครับตลาดแลงเมืองเซโน นี่ครับหรือว่าเมืองอุทุมพร เขียงเราใหญ่ใหญ่เด้อครับแม่ค้าผู้นี้นะเราใส่เขียงใหญ่ได้เด้อมีดเราก็เป็นตะคมแต่พุ่นขายโลเท่าใดล่ะแม่ค้าเนื้อหมูเจ้า
เนื้อละแปดสิบห้าไอ้
โอ้แปดสิบห้าพันนะครับเด้อ มาได้อยู่นี่ละอยู่แจอยู่มุมนี่ ใครมักเส้นมักสายบังมาหาเล่าทั้งนี้เนาะแม่ค้าเนาะ นี่ เราจัดให้โลละจักพันละแม่ค้า
โลละสิบห้า
โลละสิบห้าพันมามาซื้อละเบสน้ำแต่เอา แม่ค้าเราบ่มีน้ำยาเรามีแต่เส้น อ้าวช่วงให้หมานแม่ค้า เออแม่ค้าทั้งนี้เราขายอย่างนอกคือมีหน่อยกว่าหมู่แต่ของเจ้านั่นไปใส่เบิดขายเบิดแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้ว แม่นแล้ว
นี่ผู้มาซื้อนี่ผู้จบมึงงามเนี่ย
แม่นแล้ว
ซื้อเมาให้เราซะเป็นหยังล่ะเจ้านั่น
บ่เฮาบ่มีเงินเจ้าก็ควรเมาให้เราเลยเจ้ามาแต่ตายจะเมาให้เราเลย
ผม ผมจักสิเมาไปเฮ็ดกินอยู่ไสผมอยู่เฮือน
อ้านี่เจ้าไปตำแจ่วก็แซ่บเอาไปกินนั่นกับตำบักหุ่งหุ่งก็แซ่บ
บ่ เอาไปตำกินอยู่เฮือนเจ้าได้บ่
อยู่เฮือนทางเฮาบ่มีเฮือน
ไม่ หาเบาแล้วคนผู้จบผู้งามบัดนี้บ่มีงานขอโทษเด้อ อ้าวบี้บาบบาบอยู่ทั้งพี่ยกธงขาว
วัน
ซีนแดดเดียวสองแดดสามแดดมาหาเล่าได้เนาะแม่ค้า
เออแม่
เสียวจักแดดพี่เนื้อสดๆก็ได้เนาะโลละจักแสนละแม่ค้า
เออโลหนึ่งแสนสามสิบ
แสนสามสิบ
แม่น
ผู้สาว ขายเนื้อข่อยแล้วยัง <laughs> ยิ้มสู่อยู่คือเก่า น้องยังลืมซื้อล่ะ น้องแพตตี้ นี่เรายังผู้งามกว่าเก่าซ้ำบ่แม่นงามคือเก่าได้ครับเรางามกว่าเก่าได้มาแถวนี้ เจ้าหายามากินเด้อ ยาลดความงาม <laughs> นี่ครับโลอะไรล่ะคุณมือเนี่ย โลหนึ่งแปดที่หมาพันนี่ครับน้องแพตตี้เนาะ นี่ครับมาแต่ได้ก็เห็นเรา จบผู้งามคือเก่าอ้าวโชคโชคกันมาเด้อน้องแพตตี้เด้อ มาได้ดีครับ ผู้สาวข่อยแล้วก็มาขายคือเก่าเนาะ
ขายคือเก่า
<laughs> สาวอ้นนี่จำซื้อเราได้อยู่เป็นจังไดหมานบ่มือนี่
มันอยู่ไหน
อ่าหมานอยู่ได้ว่าซั่นนั่นสิแม่นอยู่ดอกแน่เหลือหน่อยๆนึงเนาะ
ขายอยู่ไหนไม่ไหน อะยังบ่สิ้นบ่สั่ง
นี่โลละจักพันละคู่มือนี่
แปดสิบห้าเลย
อืมนี่ครับ
หมูขึ้นแล้ว
มาเด้อเมืองเซโนผู้สาวมีแต่ผู้งามบ่อมได้มาเที่ยวกับเขามาตลาดนี่มีแต่แม่ค้าผู้จบงามๆอ้าว ให้โชคให้หมานเด้อ อ้าวประเภทไก่เนาะทั้งพี่เนาะ ไก่อืมไก่บ้าน
โดย
นี่ไก่บ้านต้องมาหาเรา เออนี่เรายกธงขาวอยู่แต่ว่าเราไม่ได้ยอมแพ้ดอก เราสู้อยู่คือเก่า นี่กันแม่ค้าทั้งนี้แล้วก็มีบักพริกบักมาดบักเขือ อือบักแตงมีเบิดเนาะแม่ค้าเนาะ อืม ทั้งนี้สิ้นแดดเดียวหลายแดดก็ได้เนาะพ่อค้า
แมน เดียวก็ได้
<laughs> ทั้งนี้เด้อสัตว์ที่ยังนี่จะขายยังเฮ็ดนางฟ้า
เฮ็ดนางฟ้าให้
เออแต่ข้าเฮ็ดนางฟ้า แต่ผู้ขายก็คือนางฟ้าอ่า
ขอบใจขอบใจ
<laughs> อ้าวนี่ครับให้โชคให้มัน ตอกผู้ใดอยากได้ตอกมาทางนี้ ผู้ใดอยากได้สิ้นอหย่างอันนี้ไหมค่าเลี้ยนบ่
แม่นจ้า
เลี้ยนกับมีเด้อ
แม่น
ตลาดเมืองอุทุมพรเท่านี้
อืม
อันนี้เห็ดเอ่อเห็ดเฟืองแล้วก็มีเด้อ
เห็ดเพาะเด้อจ้า
<laughs> ว่าเห็ดเฟืองก็ได้แล้วก็ยังว่าเห็ดพออยู่ เห็ดพอเห็ดพอโลละจัก โลละจักแสนแล้วไปค่ะ
โลละร้อยจ้า
โลละร้อย อืม อ๋อถือลงมาแล้วเนาะอยู่นี่เนาะ
แม่น
นี่ทั้งนี้ก็เม็ดพอคือกันแม่ค้าทั้งพี่เรา
เพาะ
เออแล้วก็จะส่งอยากค้ำข้างเนี่ยอยากขนาดนี้ละเราก็ได้อยาก
บ่มีผู้ซื้อซอยเด้อจ้าก็มาซื้อซอยคอยละทะโลสอง
<laughs> นี่ โอ้อยากซื้อซอยอยู่บ่มีหม่องแกงกันเลย แต่มีมีหม่องอยู่หม่องแกงก็สิไข่อยู่นี่โลละร้อยคือกัน โอ้นี่ครับ
แม่น
เอามาซื้อมาอุดหนุนซอยแล้วนะพี่ ที่ยกเป็นถุงก็ได้เออยกเป็นสอบก็ได้ยกบ่ได้แต่แม่ค้า อ้าวส่งให้หมานแม่ค้า ครับผม ว่าเสียงหัวแม่ สวรรค์เสียงหัวเรา
อืม
<laughs> หัวมวนเดี๋ยวปะ
แม่น
โอ้เราได้ขายดีแล้วเราหัวมวนไปต้อง
เออ
เอออารมณ์ดีได้แล้วเออเอาเนี่ยเราขายอาหาร
อาหาร
ทางน้ำเด้อ
อาหารทาง
ทางน้ำเออ อาหารทะเลเราไปงมเอาเราไปสูบมาแต่หนองสาแล้วนี่ละเออ เอานี่แน่ผลเรานับเงินนับทุนแล้วแหละเราได้กำไรเท่าไหร่เราก็ เราจะหักทุนเราออกละเด้
แมนเอาปลาทูมาลูก
<laughs>
โลหนึ่ง
เอาแม่ เอาแม่ผู้สาวเอาประทูนี่ผู้สาวเออลูกค้าเรามาพอดีเลยเห็นบอกผมมาคุยน้ำกับลูกค้ามาพอดีเลย
แมนคนเฮงมาก
อ่าคนเฮงมาเนาะผู้สาวนี่เนาะอยู่บ้านใดเนาะผู้สาวนี่เนาะ
อยู่โนนสว่าง
โนนสว่าง
มันโน่นสว่าง
ทางนี่บ่ไปทางบันพีนี่บ่
แม่น
โอ้นี่ครับคนผู้จบผู้งามแล้วผู้สาวอยู่ดอกเนาะ
เจ้าก็ฮู้จักเนาะ
แม่นอยู่บ่
ผู้สาวสดสดสดๆเลย
ผู้สาวอยู่บ่ นั่นเบิ่งบ่ผิดดอก
ยังบ่ได้มีหยังตอม
นี่ผู้สาวแท้ๆล่ะผู้งามปานนี้
แมน
ผู้สาวเมืองอุทุมพรมีแต่ผู้งามเด้อครับเด้อผู้ใดมาเที่ยวกับเขามาได้ มารอตลาดเมืองอุทุมพรนี่ก็จะเห็นผู้สาวผู้จบงามสิเราเพิ่นมาซื้อของอ่า
ไอ้บ่าวก็รอ
อ่ะ เออ เอฟซีไทยผู้บ่าว
โสดแต่บ่โสดแต่ไอ้บ่าวนี่แทนไม่ได้ลูกหลายไปแทนกิน
อ่ะให้โชคให้มานเด้อแม่ค้าเอ้ยโอ้ยแม่ใหญ่ได้เห็นแล้วก็ขายยังล่ะแม่ใหญ่
โอ้ยขายผักขายงานอะไรลูกเอ้ย
โอ้มะเขือมะแข้งเนาะแม่เนาะ
เออมามาแข่งแล
โอ้ผักมีสี่ใบเนาะ
ว พอได้อยู่ได้กิน
เออพอได้ ห้าพันสิบพันเศร้าพันเก่าเนาะแม่เนาะกำไรเนาะ
หาชมเทานี่แหละ
อ่า หา ไปพอได้หาได้สิบได้เศร้าเนาะเนาะอืมแม่ค้าได้เพียแล้วก็พี่บาบามยกท้องขาวแล้วสาวลาบอก
มามามาซื้อซอยแน่
<laughs> เราจัดเป็นชุดไว้ให้แล้วเด้อนี่อยากเอาไปแกงกับมาได้นี่
อืม
ไปแกงรวด ของปลาแล้วนี่ยานั่งเราเตรียมไว้ให้แล้วอืมผักกระแยงกับมี
ลงจะได้แดงเต่ง
อ้าว ไปส่งให้มันเด้อแม่ค้าเอ้ย เจ้าเจ้าเจ้า อืมแม่ค้าทั้งนี้ก็คงนับเงินรับทองรับขายดีสิขายเบิดเราเหลือแต่เขียงบาทนี่
เออหนักหนักเงิน
บ่นำเป็นกำทุนเราแล้วเราจะจับกำไรได้บาทนี่แม่นบ่ นั่นแล้วกำลังนับกำไรได้เนี่ย
ขึ้นลายกับไรหน่อย
โอ้ย หมานได้ละหมานก็หมูได้มันขายเบิดแหละ
เออมาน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 
โลละจักพันละแม่ค้าหมูเจ้า
มันมีลายอะค่ะ
หลายราคาตี
แปดสิบเก้าสิบแต่
อื ม
หมักแบบ
มักแบบใดแล้วจัดให้มันบ่
เออ
นั่นเอานี่เราเบิดแล้วละอ่ามาหนามือใหม่จังมาอุดหนุนเราใหม่เด้อ
มาซื้อใส่เด้อ
ครับมื้ออื่นเราก็ไปตลาดเช้าแม่นบ่
บ่มีแต่ตลาดแรง
บ่ลงแต่ตลาดแรงอ่าเราขั้นเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ เอาโชคหมาแล้วล่ะเจ้ามือนี่แม่ค้า
ดิ้งไว้ไม่ได้ เด้อมาเด้อมาซื้อผักเด้อผักเชโนถึกเด้อ
มาเด้อ ผักเซโนถือกเด้อผักอุวังอุทุมพรถือกเด้อ
อ่ามา
แม่ค้าก็ใจดีเด้อ
อ่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งรถนี่
เนาะ นั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วว่ามาได้นี่ครับบ่ว่าจะเป็นกะหล่ำไล่เม็ดเหล้ามี ผักกาดขาว นี่มาชมแม่ค้าขายขนมของหวาน <laughs> นี่ครับคนผู้เจอผู้งามมันขายของหวาน
คือบ่เห็นเห็นถ้าเบิ่งน่ะส่ง
หวานอะไรก็
ส่งยัง
เพิ่นว่าเพิ่นติดตามเพิ่นหาติดตามบ่เห็นเพิ่นว่า
คนล่าฝัน คนล่าฝันคนล่าฝัน ชาแนล
ฟังดูอิน
คนล่าฝัน
คน
ชาแนล
อ่าจังกลับไปเบิ่งเด้อนี่ ลูกสาวเจ้าบ่นี่
แม่ลูกสาว
แม่นอยู่บ่โอ้คุณน้องแม่
เออ
แม่เรากำลังเกียงเรียกอยู่หุ่นนั่งหุ่น <laughs> แม่นอยู่บ่แม่
เบี้ยวไอ้ที่บ่อนเด็ก
ซื้อเรียกบ่ <laughs> เรากำลังเกียงเรียกอยู่ให้ลูกสาวขายรับหนาอยู่นี่
เนสาบ้านบ้านเจ้าบอกผู้ใส่กุ้งผัดขาดค่ะ
บ่คนละบ้านแล้วอยู่บนผมอยู่สกล
เออ
เออผู้ใช้กุ๊กกะ
ซื้อเครื่องให้คนพอเนาะ
เอออันนั้นเราเรามีเงินหลายเพื่อนนั้นเราทุนเราได้หลายแล้วเรารายได้แล้วหลาย
เออ
เดือนละเป็นแสนเรารายได้นะ
ให้ไปไปซื้อ
ผมหมดผมหมด
ให้ผู้นั้น
ผมหมดก็เริ่มไม่ว่านี่มีรายได้
เออ
ก็เลย
มาปั้นกับข่อยเด้อ
ใส่ทุนเจ้าของ อันนี้ก็
ได้เลยมาปั้นกับข่อยเด้อ
เออปันอยู่ได้ลูกสาวงามไปนี่อยากปันอยู่แม่นอยู่บ่ลูกสาวอยู่บ่นี่
ลูกสาวเราแหละ
แล้วนี้แฟนบ่ ว้าย
มี
สร้างว่านอกก็อยากจองแล้วเนาะผู้งามปันนี่
ย่องเลยแหละ
โอ้ย ยาวขาดอกแห้งนะเด้อหาหนุ่มไทยมาขอเด้อ
ได้อยู่เวียงแก่ได้หาแสนเอา
ว้าย
หาแสนเอาหาบาท
อินทูออนเกตวงเทียนภาษาลาว
เฟียดเล่าซื้อว่า อินทุออน
ทูออนเกตวงเทียนเป็นภาษาลาว
เกต เกตวงเพียน
จ้า
ภาษาลาวนะครับเด้อนางอินทุออนบอก เดี๋ยวอ่าเดี๋ยว เอฟ ซี เดี๋ยวผมสิค้นหาเบิ่งเดี๋ยวผมสิเอาขึ้นโชว์ให้เบิ่งเด้อสำหรับหนุ่มๆผู้ใดสนใจอยากมาอุดหนุนเล่ามาเล่นอยู่เมืองอุทุมพรกับมาได้นะครับนี่นะครับสาวอินนี่ มามีผู้บ่าวไทยแอดกับมาขอเป็นเพื่อนกันรับเลยเด้อ นี่ครับ สาวอิน
เขาโทรมานะเขาโทรมาจ้องนะนะ หลับโลดเป็นเพื่อน
ครับผมครับครับเอาขอบใจหลายครับ มักข้าวโพดต้มหรือมักถั่วดินต้มเนาะ แม่นอยู่บ่ นี่รับมักต้มแต่ว่าเราบ่ต้มแต่คนนั่นบ่
เออบ่ต้มทุกคน ต้มใส่บักสลี
ต้มแต่มักสลีกับกระโพดแล้วเนาะอัน
ถั่วดิน
มีแฟนหรอบ่มีลูกมีเต้าหรอบ่
บ่มีโสด
ทีนี้บ่ นะผมก็ว่าอยู่เบิ่งว่าผู้งามสิคือสิเป็นผู้สาวอยู่นี่ว่า
โอ้สาวแหละ
อีหลีบ่อย่าตัวได้
เออก็อันนี้แหละสิตัวพี่สังเนาะ
จะถ่ายเอาคนงามๆเนาะ
เออ เอ้าก็สร้างว่าเนาะ
โอ้ยตาย
มาตลาดเมืองอุทุมพรนะครับแม่ค้ามีแต่ผู้งามๆเด้อ เมื่อเราไม่เท่า นี่ครับตลาดทางเขานี่ผู้ขายอยู่ทางเขานี่ก็ขาย มะกะโพดต้มมะถั่วดินต้มเรามาถนัดไปทั้งต้มแต่ว่าเราบ่ต้มคนดอก <laughs> คนก็ต้มมาสั่นเอา
คนก็ต้ม
สรุปแล้วสิต้มหรือบ่ต้มอ่า เราบ่ต้มดอกเราบ่เล่นซื่อครับเราบ่หยอกนี่ก็ผู้สาวเด้อครับเด้อนี่สาวยังก็ สาวยังก็สาวยังซื้อเจ้า
ซื้อมี
สาวมีนะครับ เรามีแล้วเราก็ยังบ่พออยู่เด้เราก็ยังมาหาขาย <laughs> มาโพดต้มพอดีต้มอยู่ เอาไปเสื่องไว้ใส่เบิดเงินน่ะขายได้นั่นมาขายซุมื้อซุมื้อ
เอาลงท้องเบิด
<laughs> เอาไว้ในท้องเบิดแล้วอ่ะอ่าอ่าอันขอบใจหลายๆเด้อสามีเด้อนี่ครับให้สายดีๆให้โชคให้หมานเด้อ มาทางนี้ก็เป็นขนม สีมักขนมแบบใดนั่งทางกูนี่เอ้าคือคือกันเถอะ แม่นอยู่บ่แม่นอ้ายน้องกันอยู่บ่ ฮะ กับกูนี่แม่นเอ้ยกับน้องกันอยู่บ่
อะ แอนเอื้อยกับน้อง้
โอ ยขอยว่า
น้องกับเอื้อย
บ่แม่น จะเป็นน้องแล้วบ่
เอื้อย
ฮะ
เอื้อย
บ่ทำไมเบิ่งหน้าตาคล้ายๆกันเอื้อยกับน้องนี่ผู้นี้เอื้อยสาวมีเด้อซื้อหยังกันนี่สาวหยังกันนี่
ตอแหลบ้านนา
อ่าสาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นนี่ครับเราซื้อแหล่แต่ว่าเราผู้งามเด้อนี่แม่ค้าทั้งนี้แล้วก็ยกธงขาวบาบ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 อยู่ก็ยังยิ้มสู่อยู่เก่าเนาะแม่ค้าเนาะขายดีบ่ ก็ได้ขายเนาะนี่โลละจักพันเหรอแม่ค้า ฮะ แสนสามสิบเนื้องัวบ่นี่ โอ้ นี่ครับมีทั้งเนื้อแดดเดียวสองแดดสามแดดแต่ว่าก็มีเด้อครับเด้อนี่ นี่อยู่ตลาดทางเขาอยู่นี่
เคยมาซื้อซอยไม่เท่า
อาหารประเภททั้งสำเร็จรูปทั้งนี้เด้อทั้งแม่เฒ่าทั้งพี่เนาะ
เออ
นี่คือ
บ่ซื้อซอยไม่เท่าบ่ลูกเคย
โอ้ยสักสิซื้อไปกินเอ็ดหยังอยู่แต่ผมอยู่เฮือนผักผมบ่มีถ้วยมีบวงเอ็ดกิน
เอาไม่เท่าเสี้ยวให้ดอกถ้วยบ่วงครับ
โอ้ย เสียมาถ้วยบวงให้ว่าซั่น
เอออ่ะ
โอ้ยคือสิใจดีแท้เนาะ
อ้าวเนาะถ้วยบ่วงไม่เท่าก็มีก็ซื้อซอยไม่เท่าเนี่ยยังลูกเคย
มัน ยังหันหาห้องพักบันไดอยู่ ยังหันสิไปหาห้องพักอยู่
มาแต่ทางใดลูกเคยบ่
มาแต่ไทยพุ่นล่ะครับ
โอ้ช่องยังได้เนาะ
อันนี้ก็
อันอยากเบิ่งอันนั้นอันนั้น
ช่องคน
รายการค่ะ
คนล่าฝัน ชาแนล เด้อขับไปเบิ่งเด้อเห็นเจ้าเด้อ
โอ
อีกจัก้มือสองมือกัน
แซ่บ
เอาลูกสาวมาขายนั่นเด้อหานานั่น
เออ
ให้ได้เห็น
อยู่เขมราชก็มีลูกสาวน่ะ
แน่คือไปอยู่ไกลเถอะเนาะบ้านนี้เนาะ
เรามาเบี้ยวต้มจำแจ่วกับพี่เนาะ
มันหยังหน่อไม้บ่
มันจังแซ่บหน่อไม้
ต้มจำแจ่วเนาะ
แม่
แม่นอ่าเขาทายอยู่ดอก
ต้องการเฮ็ดไทยแล้วก็มาพี่
แม่ค้าทั้งนี้เฮ็ด อันนี้เรายังบ่ฮู้ว่าเฮ็ดไผมาดอกเฮ็ดไข่นี่จักสิเป็นเฮ็ดไผมาเนาะเนาะแม่ค้า
เออ ยังหายังหาผู้เจ้ามันอยู่
ยังยังโมโหว่าเป็นเห็ดไผ่มันดอกอันนี้นั่นนี่
มีข้อสงสัยอยู่ว่ามันเป็นเฮ็ดไข่เนาะ
เออ ผู้ใดปากขึ้นก็ว่าเห็ดไข่เพราะว่าเอ้าเห็ดไผ่กัน
เจ้าว่าจะเป็นผู้อันเจ้าของผู้ถือกองมีกับ
เห็ด ผู้ใดซื้อกับของผู้นั่นแหละเนาะแม่ค้าเนาะ
แม่นแม่น
เอา ให้โชคให้มันเดี๋ยวจังหน่อยก็มีเจ้าของดอกก็มีผู้มาเอาดอกมันสิเป็นของไผ่กับหู้ดอก เห็นแม่ค้าทั้งนี้แล้วก็ขายเนื้อ
โอ้ยสบายดีกินไป
สบายดี
เออ
เอาเลยครับเจ้าแซ่บนี่ครับแม่ค้าผู้จบผู้งามแล้วขายซีน
เนาะ
นี่
เออ
ซอยจูซอยจะมาหาเรานี่เราจะจัดให้
แดดเดียวก็มี
<laughs> แดดเดียวสองแดดสามแดดได้เนาะนี่
เอาเขาจะให้ให้กินก่อน เนาะ
<laughs> เออเราใจดี
ให้แม่กินน้ำหลังเนาะ
เนี่ยแมนแมนแมนโอ้ยขอบใจอะไร
อาจะให้แม่กินจ้ะ
นี่นี่นี่ไม่เลยซีนเรามีแต่ตอนงามๆเด้อคือผู้ขายนั่นแหละนี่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 
แม่น เอาเด็กเราก็ย่องพ่อก็จะให้เรากินเลย
มาอุดหนุนเราได้นี่ มาอุดหนุนเราได้อยู่ตลาดเมืองอุทุมพรเมืองเซโน่นี่ครับนี่เรา
แม่น
เราขายตลอดเนาะ
แม่นทั้งเช้าทั้งแรง
นี่ยังยังมือเช้าไปพุ่นเหมือนบ่นี่ยังมือเช้าเราก็ไปพุ่นเด้อผู้ใดอยากเห็นหน้าเราก็นำไปพุ่นก็ได้
แต่
<laughs> เรายิ้มเก่งได้ไหมค่ะผู้นี้นี่อารมณ์เราดี
ว้ายว้าวบัดพายก็ให้
นี่ เออเราผู้งามพร้อมยิ้ม
หน้าเล่าบ่บ่แม่นได้ไปอยากได้ซีน
เออไปอยากได้ซีนเนาะจังซี่แหละเนาะ
ผู้ใดอยากได้สิ้นมาหาเล่าไปอยากเห็นหน้าเล่าว่าก็มาซื้อสิ้นน้ำเล่าพร้อม
แม่น
เออ เอาให้ส่งให้หมานได้ไหมค่ะเอ้ย
โอ้ย